คณะทำงานคัดเลือกเกษตรกรบุคคลทางการเกษตรและสถาบันเกษตรกร ดีเด่นระดับประเทศ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตราดค่ะท่าน ตัวแทนนะคะ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนในระดับพื้นที่ค่ะพี่น้องเกษตรกรทุกท่านในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่นะคะสวนนะคะเราณปัจจุบันนี้ค่ะกรมส่งเสริมถ้าเกิดนะคะเกษตรกรได้รับการพิจารณาคัดเลือกเนี่ยจะได้ ระดับเขตนี้เราก็จะแบ่งตามเขตการรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งไปดิฉันอีกสักครู่หนึ่งดิฉันจะได้เรียนเชิญนะคะท่านนายอำเภอคลองใหญ่ค่ะท่านวิจิตร พาพลงามได้กล่าวนะคะคือคุณสุรพงษ์อินทรประเสริฐก็คือคนที่ได้รับการถ่าย
เรียนท่านคณะ กรรมการตรวจประเมิน มีความสุขดี นะครับ คลองใหญ่เราเนี่ยนะครับแบ่งการปกครองออกเป็น3ตำบล20หมู่บ้าน นะครับเพื่อที่จะ หนึ่งสร้างรายได้ให้ตัวเองเลี้ยงครอบครัวสร้างรายได้เหลือสังคมอันนี้คือ ในส่วนของที่
สวัสดีครับผมนายคมคริษฐ์ กล่อมสัง หรือชื่อเล่นที่เรียกกันทั่วไปว่าโกเสครับ ก็ภูมิลำเนาผมก็อยู่ที่ตำบลไม้รูด พ่อค้าครับรับซื้อของทะเลต่อมาก็ของทะเลก็เริ่มลดน้อยถอยลง ก็
สปก.
มีความ
นอกจากนี้ยังเป็นที่ปรึกษาแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลไม้รูด
ตอนนี้ก็7 คนรวมทั้งหลาน ผมภรรยาและบุตรี3 คน และหลานอีก2 คน การประกอบอาชีพ ก็ไม่เคยโยกย้ายไปไหนคือประกอบอาชีพที่แห่งนี้มาตลอด แต่สมัยก่อนก็เป็นพ่อค้ารับซื้ออาหารทะเลนะ แต่ปัจจุบันอาหารทะเลก็เริ่มลดน้อยถอยลงผมก็เลยปิดกิจการลง แล้วก็ได้หันเข้ามาทำสวนอย่างจริงจังในสมัยนั้น ซึ่งสวนก็ได้รับมรดกมาจากคุณพ่อ ซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปนานแล้ว ในเนื้อที่ตอนนั้นก็อยู่ประมาณ 30 ไร่ 40 ไร่นะครับ จนกระทั่ง มีการปลูกเพิ่มซื้อพื้นที่เพิ่มจนถึงปัจจุบันก็100 กว่าไร่ ครับ ครับแบบนี้ คือ หนึ่ง เรื่อง
การป้องกันและรักษาโรคได้อย่างถาวรก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ท่านคมคิดซึ่งมีภูมิรู้มากมายนะครับ จริงๆแล้วท่าน
ได้เลย ปัญหาเรื่องฝ่อกร่อนหรือว่าไอ้นี่ก็ลดลงเยอะเลยค่ะสองคือฉันให้เป็นไม้เพาะทุเรียนเป็น
นะคะเนื่องจากเป็นลุงสุของเด็กๆโรงเรียนบ้านไม้รูดของเราค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วท่านเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนกับสวนในวันนี้นะคะโรงเรียนก็มีบูธที่มาจัดร่วมด้วย
อย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ดู นะครับ